วิด มอยส์ ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ด เผยถึงสาเหตุที่ผลงานของทีมย่ำแย่ในช่วงหลัง เพราะไม่มีเดแคลน ไรซ์คอยตัดเกมเหมือนหลายฤดูกาลที่ผ่านมา เวสต์แฮมปล่อยตัวไรซ์ไปให้อาร์เซนอลแลกกับค่าตัวสถิติสโมสร 105 ล้านปอนด์ ก่อนนำเงินไปกระจายซื้อแข้งใหม่ทางเอดซอน อัลวาเรซ ในตำแหน่งกลางรับตัวแทนไรซ์ รวมถึงตัวรุกอย่างเจมส์ วอร์ดเพรส์ แม้มีช่วงที่ทำได้ดีจนได้ลุ้นพื้นที่ยุโรป แต่ผลงานช่วงหลังของขุนค้อนดรอปลงมาอย่างมาก และเพิ่งโดนเชลซีไล่ต้อน 5-0 ในเกมลีกล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการแพ้นอกบ้านนัดที่ 7 จาก 9 นัดหลังสุดอีกด้วย เมื่อถูกถามถึงสาเหตุที่ทำให้ผลงานในเกมเยือนไม่ดี มอยส์ตอบชัดเจนว่าเดแคลน ไรซ์ เมื่อคุณมีมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในประเทศคอยป้องกัน ซึ่งอาจลดทอนเกมรุกคู่แข่งได้ 50% มันก็ทำให้คุณเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีขึ้น เราขาดการป้องหน้าแผงแบ็คโฟร์ ขาดการป้องกันที่ดีพอ ก็เลยทำให้ไม่ดีนักในหลายเกม ทั้งนี้เวสต์แฮมอยู่ที่อันดับ 9 ของตาราง เสียประตูนอกบ้านมากถึง 43 ประตู มีเพียงลูตันทาวน์และเชฟยูไนเต็ด ทีมในโซนท้ายตารางที่เสียมากกว่า ติดตามถ่ายทอดสดฟุตบอลทุกลีกและผลบอลสดที่นี่ที่เดียว lsmscore.com รายงานข่าววันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ด้วยนะ